สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้าสวนตัดดอกไม้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีกห้าวันจะเป็นวันพระนะคะ ตามธรรมดาเราก็จะตัดประมาณถึงวันพระห้าวันหรือหกวันนะคะ เราก็จะตัดไม้ซึ่งจะเป็นไม้ตลาดขายออนไลน์นะคะ ที่จะมีไม้ตูมช่อยาวไซส์สวยนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้ราคาก็เริ่มลงมาอีกแล้วนะคะ เริ่มลงมาอีกแล้ว ไม้นอกก็ลงแล้วก็ออเดอร์ก็น้อยด้วยค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะคะ แถมกล้วยไม้ยังหมดรุ่นอีกนะ พอตัดออกไปแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้คือส่วนที่เราตัดไปแล้วเมื่อวาน ดอกก็จะน้อยลงนะคะ ดอกน้อยลงราคาก็ถูกจะอยู่กันยังไงล่ะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ ปกติแล้วพอฝนลงฝนตกบ้างอะไรบ้าง ดอกเขาก็จะเริ่มออกนะ แต่ปีนี้อากาศร้อนร้อนมาก ถึงจะเป็นหน้าฝนก็ยังร้อนอยู่ เอ่อ ทำให้กล้วยไม้เนี่ยแปรปรวนดอกไม่ค่อยมีนะคะ นี่นะนี่ ยังไม่ค่อยจะสุดกันเท่าไหร่นะคะนี่ สุดก็คือการที่ปลายช่อ ปลายยอดเขาตันแล้วก็เริ่มแทงดอก อย่างอันนี้ก็เริ่มแทงดอกแล้วนะคะ ก็คือออกดอกใหม่ แล้วกล้วยไม้ก็จะออกตามซอกใบ นี่นะ ถ้าเราตัดไม้เสร็จแล้วเราไม่บำรุงเขานะคะ เขาก็จะไม่ค่อยออกดอก กล้วยไม้เนี่ยต้องใส่ปุ๋ยให้เป็นประจำ บำรุงเขาสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีดอกให้สม่ำเสมอ อย่างที่บ้านเนี่ยจะใส่ทุกสัปดาห์เลยนะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ยังมีไม่มากนะคะ นี่ ราคาก็ถูก ค่าปุ๋ยก็แพง ค่ายาก็แพง แต่ยังดีหน่อยนะ ช่วงนี้โรคแมลงเบาบางนะคะ ก็เลยห่างฉีด ตอนนี้เราประมาณเก้าวันฉีดนะคะ ปกติเราจะหกวันฉีด แต่ตอนนี้เก้าถึงสิบวันเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แมลงไม่ค่อยมีนะคะ แต่กล้วยไม้ก็ออกน้อยนะ ตอนนี้ราคากล้วยไม้นะคะ ไม้สั้นอยู่ที่เจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ ส่วนไม้ตลาดขายออนไลน์ ราคาอยู่ที่โลละห้าสิบบาท วันนี้เราเข้ามาในแปลงตัดนะคะ วันนี้มีออเดอร์ ตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะ แต่วันนี้เราตัดวันที่สอง แล้วเราก็จะตัดไปอีกประมาณอีก สองสาม วันนะคะ แต่ว่ากล้วยไม้เราเริ่มน้อยแล้วอะ จะมีดอกไม้ตัดอีกหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้ก็หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว หลังจากราดยาหญ้าไปนะคะ ก็เก็บกันบ้างนะคะ ถ้าเก็บไม่ทันเราก็ราดอีก แต่ว่าเราจะไม่ราดเกินบ่อยจนเกินไป ก็จะเก็บไว้ให้เขาใหญ่อีกนิดนึง ถ้าเก็บไม่ทันเราค่อยราด ถ้าเก็บทันเราก็ไม่ราดนะคะ เราก็จะใช้เก็บเอา นี่นะคะ เราก็จะบำรุงปุ๋ย ตอนนี้เราใส่ท้ายสูง ท้าย ท้ายสูงนะคะ เพื่อ เอ่อ เพิ่มสีสันกับดอก แล้วก็ทำให้ช่อยาว สีสดใส ดอกใหญ่นะคะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้ว ก็ที่บ้านใช้สูตร เอ่อ หก สาม สอง สาม สอง กลางกับท้ายเสมอกัน เพื่อช่วยในการเร่งดอก แล้วก็ช่วยให้ดอกเขาดอกใหญ่สีสด แล้วก็ช่อยาวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ สำหรับใส่กล้วยไม้เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะคะ นี่ยี่ห้อสูตรแบบนี้นะคะ ปุ๋ยนี่เราซื้อมาเราจะต้องมีที่วางนะคะ ที่รองเราจะไม่รองกับพื้นนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเร่งดอกทำให้ดอกโตดอกสวยดอกงามนะคะนี่ ส่วนสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเสมอ ใส่ไม้เล็กนะคะ ใส่ไม้ใหญ่ก็ได้แต่ใส่บ่อยไม่ดีนะคะ จะทำให้ก้านโตใส่ไม้เล็กๆปลูกใหม่นะคะ เราจะใส่สูตรนี้นะคะ สูตรเสมอ ส่วนนี้ก็คือยาเร่งรากของเรานะคะ นี่ ที่เราใช้กันอยู่ประจำ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อพักน้ำของเรานะคะ กว้างใหญ่นะคะ แล้วตรงนู้นก็เยอะค่ะ นี่นะคะ เป็นบ่อพักน้ำของเรากว้างมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูดน้ำของเรา มีมอเตอร์นะคะ ดูดส่งส่งไปรดน้ำนะคะ ในนี้เราก็จะเลี้ยงปลาไว้บ้างนะ เพื่อไม่ให้มี เอ่อ วัชพืชนะ ตอนนี้ปลาตัวใหญ่มากต้องหา อืม พวกผักบุ้งให้กินนะคะ แต่เราไม่ เอ่อ เลี้ยงอาหารนะคะ เพราะจะทำให้น้ำเสียได้ เราใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็เราใส่ยา แคปแทนนะคะ เพื่อ เอ่อ ป้องกันเชื้อราโรคเน่านะคะ ตอนนี้ยาแคปแทน ถ้าเราใส่ยาแคปแทนเนี่ย เราไม่สามารถฉีดพ่นให้โดนดอกได้นะคะ เพราะว่าเขามียาปนอยู่ก็จะจับตามใบ ยิ่งถ้าถูกดอกก็จะจับเป็นคราบอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือใส่ปุ๋ยโดยการเราใส่ยาแคปแทนลงไปเขาจะเป็นคราบอย่างนี้ ถ้าเป็นน้ำที่ขุ่นเวลานั่น เวลาลดแล้วเนี่ยก็จะจับดอกเป็นคราบอย่างนี้นะคะ เวลาลด เพราะฉะนั้นเวลาลดปุ๋ยที่ใส่ยาแคปแทนลงไป เราจะลดไม่ให้โดนสูงกว่าต้นมากนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้โดนดอกได้ ทำให้จับดอกไม่สวยนะคะ นี่ดูใบสิคะ เขายังจับอย่างนี้ ดอกเขาเป็นกำมะหยี่จะจับดอกมากกว่านี้นะคะ ไม้นะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ย เราก็จะรดน้ำซ้ำปุ๋ยนะคะ กว่าจะตัดขายได้เราจะรดน้ำถึงสองครั้งเลยนะคะ ถึงจะได้ เอ่อ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเน่านะคะ เพราะว่าอากาศร้อนๆ แล้วยิ่งขายส่งใส่กล่องไปไกลๆ จะทำให้คางเขาเนี่ยเน่าได้ คางเขาก็คือตรงนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าคางกล้วยไม้นะคะ จะทำให้ส่วนตรงนี้เน่าได้ เพราะฉะนั้นใส่ปุ๋ยแล้วเราจะลดน้ำถึงสองครั้งเลยนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ